สวัสดีครับมาแกะสินค้าจาก Lazada นะครับ มาดูว่าด้านในนะครับ แกะมาแล้วนะครับ เป็น ฮาร์ดดิสก์นะครับ SSD 120 จิกนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ผมจะมาใส่กับ โน้ตบุ๊กนะครับ เพราะว่าตัว ฮาร์ดดิสก์เดิมที่เป็นแบบจานหมุนมัน เริ่มช้านะครับก็ซื้อตัวนี้มาใส่มันจะเร็วขึ้นนะครับ การอ่าน ความเร็วในการอ่านมันก็จะเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น SSD C100 นะครับ ก็ความเร็วในการอ่านก็6จิกต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็น120จิกนะครับ ก็มีพอร์ตเสียบนะครับ เป็น สาย power แล้วก็สาย Data นะครับ ลักษณะประมาณนี้นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ก็ใส่แทนกับ ตัวฮาร์ดดิสก์ของ โน้ตบุ๊กได้เลยนะครับใส่แทนได้เลยนะครับ ถ้าได้สนใจนะครับผมซื้อมาแค่300กว่าบาทเองนะครับราคาไม่แพงนะครับ300กว่าบาทถ้าได้สนใจก็ สามารถกดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ